ลงเดินจะอยู่สมุทรสงครามไอ้น้ำแม่กองเกี่ยวใจลงเรียนงามเมืองไทยตามเวลาพลา กับใจ เอาบัดเนี่ยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบตำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบตำไทยเอาทำไมสั่นไทยคนกันใจไอ้สั่นแล้วมาเจอกันนางล่างอ่างลางเยียงล่างพอเดินคนไทยเรากันกันน้องไม่หลงต้อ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 งอาบาดนาง นางนางนางอาจารย์ผู้ขังนับเกี่ยวแล้วไปต้องได้ไปแล้วพอบัดแล้วพอมัดเกี่ยวกับใจนั่งมาพอไปบ้านคนนึงเกินนั่งวอลงทางกระดอลักเจ้าโอ้ ยน้องเอ้ยไอ้ไม่อยู่เป็นมุงคือตั้งหาไปตั้งมือยังคิดไปหลายคนเป่าหัวใจชาวบ้านอยู่ไกลอยากขอมันนางเคยกับใจอยากขอมันนางเคยกับใจลมสั่งใจของอายแก่ก่อน บอนบอนบอนขอรับน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกจากกันขอให้อุปสรรคกันกับผูกพันกับสาวแม่กลอง ลมมรพัดมาตำโกที่มอนยาไปสิโอยสาวว่าสวยไปตามบ้านไอไปโดนแต่อีนางเกิดตั้งใจกันเถอะบอกให้เกิดตั้งใจไปวันกับที่ตาไอ้คืนมาใหม่ผูกน้ำปันใจน้ำกองผู้สาวแม่กวงนครโกมาโดนสีโมมาหาน้องมาหาน้องเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สานต่อกับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงประจำวงหมอลำเสียงวิหคกับหมอลำอลังการโชว์ บอสโนพานิชพลคนหลายหัว
ฝากดวงใจสอดเอาไว้ให้ทานตะวัน มอบเป็นของขวัญในฝันที่เธอส่งบอกผ่านอุปสรรคพบความรักที่ใส่หนึ่งลองหัวใจพี่ทั้งเสียงห้องจากคนมองเนื้อทองซื่อๆโอ้เอาใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้ ขอพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานเขาคงดูดีที่พี่ พี่ก็น้ำตาไหลซึมลืมจะเธอเมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วมองมีพวกลังขึ้นมาใส่แต่อะไรเล่นห้องนอนให้แต่มองหมดที่ยอดอดีตเราไม่เห็นเป็นตะตกอันโต เดี๋ยวพัดมา ลางเลือดแล้วเมื่อน้องแก้วจากใจ ที่ปวดหัวใจเมื่อใกล้คำมาทุกที ไม่นางน้องเขาจะขอแม่คนนี้มาเป็นของพี่เกิดหน้านงเยาเขาแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาผิดเขาคันเนื้อโดนคงทุกทีรักน้อรักถูกรักน้องคนนี้เมื่อน้องที่ใจใจ ที่แหลกลาน ทานตะวันจะอยู่ในทาน ตะวัน มันคำขอคำบอกว่าใจเจ้าคงเพียงเรียนไอไหลสิ้นบ่เหลือแม่กันเรื่องกับของเสือคำของเขาแต่นั้นตุกตุกอย่ามีห้อยเปื้อนขึ้นของไอ้ก็ยังมีพ่อแม่ที่ใจเป็นแพ้ก็ยังมีบนคนพ่อได้ยินต่อแม่นน้องนักดวงมาได้แม่น้องนักดวงมาได้แต่ว่าใจยังเกิดเรื่องนี้บ่มีภาพให้แต่งสร้าง ที่คนไทย
อ่ะขอเสียงคนมามวนด้วยค่ะ โอ้ยสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องบุรีรัมย์เนาะ
สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องพี่น้องชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับมาพอกันสุปีสุปีครับขอบคุณคุณอาวิจิตรโปรโมชั่นครับขอบคุณ ท่านประธานและก็ คณะกรรมการจัดงานนะครับงาน เจ้าพ่อวังกูด
ค่ะ
ครับสุปีห้องกระเดมา
ถูกถูกแม่ปีกายมาสองเทียคุณได้ค่ะบอล
มาใส่สองเทีย
มาดีเร็ว
เอาคือมาสองเทีย
เอากับ
มาเทียเดียวจะอีกปื้อ
ที่ ผู้ใดสั่งมามาสองเทีย
โอ้ไอ้เจะเป็นมึงเนาะ สตึกอีปีนี้เขามาหาเทียแล้ว
<laughs> ตี
อื้อ
ปื๊ดโทษปีหลาจากคณะไม่เด้อ
<laughs> เพิ่นมาคุณจากแต่ทามวงเออยังก่อนน้องแก่มันก็ครับ
ค่ะ น้องแกง
ยังก่อน เมืองแก่
นะ เมืองแก
เออนั่นแหละกันก็อีกหลายมองหลายบอล
พี่น้องทางม่วงนี่นางศพลบอยู่นี่
ใส่พี่น้องทามวงป้าดเอาขอเสียงพี่น้องทามวงได้เร็ว มารับเสียงที่หกบอลบอ ปีหน้าเลขกลางปฐมบอกให้ยังไง
เข้ามาดีเลย
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องขอเสียงคนบ่ถึงเลขได้เร็ว แม่งคือส่งเสียงดังแต่ละ
บ่ดังจังไหนนั่งอยู่นี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ถือ
ถึงยัง
ถือกิน
เงือดไหลเนาะเอาบักลาหน่อยในน้ำตกกับพี่กับน้องในลูก
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูณัฐภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
น้องกังฟูนะครับพวกอายุจักปีแล้วลูก
อายุสิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปีแต่งหน้าตะเวียงตะเวนกลัวสิขึ้นเวทีมันอกแก้มมันนี่ลูกผู้ใดหอม
พี่แดนเซอร์ครับ
โอ้
โอ้ย แต่แค่ซ้ำนี่กับพี่แดนเซอร์หอมแล้ว
ส่วนที่ขึ้นเวทีได้แก้มแดงจึ้งครึ่งแล้ว โอ้ยผู้บ่าวสำหน่อยแง่ขึ้นมาให้จังไดกูเสียวอยู่เนี่ยเอาอยู่นี่สิบ่ได้เนี่ยแต่ที่ผ่านอยู่ลูก
ครับผม
โอ้ย
โอ้ครับผม ว่าไม่สิปฏิเสธจะได้มาครับผมวะนะ
ครับผม
เกี่ยวเงินไว้หลายๆโลดเนาะ
อันนี้แม่นไผก่อนเนี่ย
คนค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
กะหู้จะดอกมาคดน่ะนะ คนจังไหนมาคือลิงเถอะ
ก็เกิดอยู่เมืองลิงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยก็ขอขอบคุณของฝากของตอน ความฮักความแพงรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะคะ
จ้า
แม่แม่ผู้ใดว่าไทยว่าได้ถ่ายรูปช่วงนี้ก็จังถ่ายช่วงเตยล่าได้เด้อค่ะอีหลาออกอยู่
จ้า อีหล่าออกเตล่าอยู่ตีมือนี่
ออกค่ะ
จ้าห้ามรับนะ
บ่แน่
<laughs> เออพี่น้องมาติถามเบิ่งช่วงเตล่าเวลาเนาะมื้อนี้เวลาบ่หลาย แต่ว่าเฮากะแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งแบบเต็มที่
คุณย่าคะ
ฮะ
เกือบหนูมันมีปัญหาอีกแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะลูก
ฮะ
มันอ้าปาก
มันหิวเข่าบ่
มันมีซุมือแท้เกิบนี่ไหม
มันอ้าปากได้
กับกับว่าอาปากจังไหน
เออ
ผู้ใดพาเหตุใช่เกิดสุดชุ้งหรือแรงอะไรกันอยู่หลังห้าง
เออไปเอาครูมาอีกนะลูกเด้อ
ค่ะ
หลายอีดอกแม่แม่เสียมาให้ว่าเป็นโหลนึงคุณบอก
ไม่ถึงค่ะ ตอนนี้ขาดหมดแล้ว
<laughs> เอาพอกันช่วงรอดเตยล่าเนอะลูกเนาะเฮาสิพบกับคอนเสิร์ตช่วงต่อไปเวลาบ่หลายค่ะ
ค่ะ คุณย่าคะ หนูจะเปิดตัวพ่อเอง
เอออ่ะโอเคครับ